Ah, do you have a channel?
หืม
YouTube?
Yeah, YouTube.
YouTube แล้วสิเขาติดตาม
Yeah, I would love to see your YouTube.
แล้วสิเขาติดตาม
Can you type the YouTube?
ไทย Thailand Thailand
Can you
นี่
type your
เขาพิมพ์ว่า Thailand Thailand นะ
บ่แม่นมัน
Thailand นี่
ตกใจพร้อม
สวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีพี่น้องประสบการณ์คือกับพี่น้องเนาะมามื้อนี้เห็นฝรั่งหน่อยพี่น้องเนาะฝรั่งน่าฮักกินทีนี้พี่น้องเนาะ
ว้าวว้าว
ฝรั่งหน่อยพี่น้องนะฮักกินดีพี่น้องเนาะนะฝรั่งหน่อย
เก่งเก่งเก่ง
นี่แม่ครับพี่น้องเนาะแม่ครับพ่อก็ไปซื้อกับเขาวพี่น้องเนาะ ฝรั่งหน่อยพี่น้องฝรั่งหน่อย
เอาทั่วเลย
<laughs>
มือน้อยๆหนึ่งเป็นอะไร
หนุ่มมือหนุ่มใช่ บางมือบางบาง นุ่ม
<laughs>
ฝรั่งหน่อย <laughs>
มันจับอู้ฉลาดด้วยกันเด้จะอันหน่อยๆจับเลย
พี่น้องเนาะฝรั่งหน่อยพี่น้อง พี่ตะหักนี่พี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะกับไพ่ถูกใจพี่น้องกดคอมเมนต์บอกเลยพี่น้องเด้อไพ่ถูกใจพี่น้องคอมเมนต์บอกอยู่ข้างล่างพี่น้องเนาะ สันใต้คอมเมนต์พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ไปเห็นฝรั่งหน่อยทายจะหน่อยพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ก็แม่เขาพี่น้องเนาะเกี่ยวกับเขาพี่น้อง อาทิตย์นิดหน่อย <laughs>
คนน้อยๆ
ไปเห็นไปทางที่พอเลยพอเข้ามา
เออโอ้โอ้
แล้วมันไหนอยู่
มัมมัม
ฝรั่งหน่อยฝรั่งหน่อยพี่น้อง กินเขากินเขา <laughs> กินเขา
หน่อยไปเลย
นี่นะพี่น้องเนาะวันนี้เรากำลังอยู่โลตัสพี่น้องเนาะโลตัสกินเขาเลยพี่น้องเนาะ กินอันนี้
ตาแปด
กินเขา
กินข้าวเลย
กับเปลือกนะ
พอเห็นมากินข้าวป่านี่อยากกิน
ฝรั่งนุ่มผิวบางฝรั่งผิวบาง กินแป้งได้กินแต่แป้งฝรั่ง อยากนอนนะ อยากนอน <laughs> อยากนอน กินข้าวแล้วนอนได้ป่ะเนี่ย
มืออีกมือมาทันได้เซ็ตอยู่ข้างเนี่ย
เอานะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฝรั่งหน่อยพี่น้องเนาะฝรั่งหน่อยเขาว่าตกใจเขากับมินบอกพี่น้องเด้อ
เก็บ
พอกินข้าวมันไก่ <laughs> แม่กินอะไรเคยยังไม่เคยกิน
มีกรอบ
คนลายพี่น้องเลยคนเดิมลายพี่น้องอยู่โลตัสพี่น้อง อยู่ศูนย์อาหารพี่น้องเนาะ อยู่โลตัสพี่น้องอยู่สันซองพี่น้องเนาะของติ๊กทูพี่น้องเนาะสันซองพี่น้องไผมาพานมากินอะไรพี่น้องให้เลย <laughs> มันอยากกินเขามันอยากดินดิ มันอยากดินมันอยากกินเขาครับ
อยากนอนได้หน่อยตอนนี้กำลัง
คนเดิมร้ายพี่น้องคนนอนนี่ <coughs> อยากดินหินพี่น้องเนาะ <coughs> ดินหิน <laughs> ให้พี่น้อง อยากดินหินพี่น้องเนาะอยากดินดูหินพี่น้องให้พี่น้อง บุกอยากกินเขาพี่น้องเอ้ย <laughs> ผมอยากกินเขาอยากดินหินมาเนี่ย เห็นฝรั่งหน่อยมานี่โอ้ยนะฮะดีเพียงเนาะ เสียเพียงชีวิตเนาะ พอข้ากินข้าวแล้วเพียงเนาะ กินข้าวแล้วก็จะไปเฮ็ดงานได้พี่น้องมานี่ กินข้าวแล้วก็จะไปเฮ็ดงานพี่น้อง ประมาณเขาเวียง12 โมงเพียงเนาะ เขา12 โมงหรือเขาเที่ยงพี่น้องเขางาน เขาพอก็เมียพี่น้องเนาะ <coughs> หน่อย
ใส่ดีดีว่าสิซื้อมาใส่
หึ เนี่ย
ผมร่วงผมมันร่วงให้มันหนา
<coughs> โอ้ <laughs> ยังดินเนี่ย เอ้าเฮ้ย เอาเสร็จได้ป่ะ
เจ้าของอ่ะดีใส่
<coughs> เสร็จนะเออ
เอาบ่
จัดกล่องเลย แล้วไปซื้อที่ โอ้ย <coughs> ฝรั่งตีผ่านฝรั่งกัน <laughs> ถือทองใหญ่ใหญ่ที่ก็ถือผ่าน
เสือ
<coughs> ฝรั่งใหญ่อย่างนี้ ทองใหญ่หน่อย ไม่ได้ <laughs> ดินหินเนี่ย
เออจะสิเล่นแล้วก็ป้อนเขานำเพื่อน
<laughs> เออ มักดินกินข้าวน้ำมันดินนี่สิ
ให้กินเขาอย่างเดียวมันเห็นของเด่นแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ฮะ <laughs> ไม่เพียงไม่ได้ <laughs> กินข้าวพอนิดหน่อยมันกำลังดินพี่น้องนิดหน่อยกำลังดินพี่น้อง ฉะนั้นดูฝรั่งนี่มันสิมักไห้ไว้พี่น้องเนาะต้องมีแนวอ้อยกินข้าวกินข้าวพี่น้องใช่เนาะ ดินน้ำกินข้าวน้ำพี่น้องกินเพราะว่า คันว่าแบบบ่นี่บ่กินได้พี่น้องเขาพี่น้อง บ่กินเขาไอ้พี่น้องบ่กินเขา <laughs> มันดินไปว่าดินน้ำกินน้ำกินเขามาไหนน้ำกินน้ำ เพิ่นอย่ามาเบิดจับ
ในข่าวปากเลย
<coughs> เนาะนะพี่น้องเนาะฝรั่งหน่อย เพราะมันนิดหน่อยสนิทกำลังดิ่นพี่น้องเนาะกำลังดื้อพี่น้องเนาะ แม่กำลังไห้กำลังหยังพี่น้องเนาะ หินหาหิน
ดีเนี่ยมันบ่เก็บเข้าปากนะบางคนมันเก็บเข้าปาก
หาหินหน่อย
อย่าเอาอันน้อยมาให้
Suu tyhjä. Ei kato tässä. Suu auki.
กินข้าว
Hienosti.
อ๋อไม่กินไม่ได้ได้คาคออย่างตัวเดียวเด้อ
เยี่ยเบิด
เต้นหิวเขาจับกินไปเลยอีกหน่อย คนเดิมร้ายพี่น้องคนเดิมทัดพี่น้องเดิมมีเดิมเขามาพี่น้อง
Älä heitä ylös, kiitos. Kivi takaisin.
ฟัง หนิ่มเจ้ย ไห้ขี้ไห้เอ้ยพอน้อยขี้ไห้
Kuivia kanoja ja lämmitti sen
พอน้อยขี้ไห้
ยิ้มใส่
valemalla
มันหูได้กล่องหูได้เนาะ
päälle. Onhan nää siis keitetty.
พอน้อยขี้ไห้
Sitten syödään. Tässä. Vedetään.
ดินมันก็ต้องมวนทำเนี่ย
Nam nam.
มัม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 
โอเค
หยอกก็มีหยาพี่น้องเนาะหยอกเซ้ยพี่น้อง ฮะไปได้
Are you guys making a vlog? Are you vloggers?
No
For a vlog?
แต่กูปูแปด
YouTube?
Yeah.
Ah, do you have a channel?
หืม
YouTube?
Yeah YouTube
YouTube แล้วสิเขา ติดตาม
Oh, yeah, I would love to see your YouTube.
แล้วสิเขาติดตาม
Can you type the YouTube?
ไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์
Can you
นี่
type your
ครับพิมพ์ไทยแลนด์ไทยแลนด์นะ
บ่แม่นมัน
ไทยแลนด์นี่
เราบ่ได้มีภาษาไทย
โอ้ไทยไทยแลนด์ไทย no ไทยไทยแลนด์
Ah, Thailand.
ใช่
Hang on.
เพิ่นสิขอ YouTube เพียงเนาะเพิ่นมาขอ YouTube คนที่ตามคอยได้เพียงเนาะ
อะไรแก
นี่เด้เขียนนี่
There you go. Thai.
เด้เขียนเขาเนี่ย
เอาอย่าง
บ่าวสุขบ้านนาคนเก่าคนเดิม ภาษา
ภาษาไทยแต่ว่า
ภาษาไทย หน่อยฝรั่งหน่อย
Olavi,
บักบ่บัก
suoraan eteenpäin.
เออ นี่แบบนี้
Suoraan eteenpäin, niin siinä ehkä kolmas
บริบักนะกินต่อเลย
oikealla, joo. About, joo.
ทางนอน คนเก่าคนเดิม เขา
Ei, no, sä voit,
เออเขาอยู่นี่
Oh, yes. Thank you.
นี่
No niin, Eden. No niin.
ดินหน่อย
Now we need to eat. We need to eat.
มัมมัม
Okay, nam nam.
นาย
เด่นน้ำที่เขาเนาะ
ถามมาส่องนี่คำ ติดตาม เอาเนาะเพิ่นอะไรเนาะเพียงเนาะ แม่ผมมาขอส่องแม่เนาะเพิ่นติดตามบ่ค่อยได้พี่น้องเนาะ ก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดไปเรื่อยพี่น้องเนาะ ไปสิบอกยังกะซาพี่น้องเนาะไปสิบอกยังกะบาพี่น้องเพราะว่าบุขากับบ่ตีดอกพี่น้องเนาะเฮ็ดไปเสียแล้วตามมันนี่เฮาพี่น้อง เฮาก็บ่เว้าดอกพี่น้อง เก่งให้ผ่าน มาพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะผู้ขาก็จะขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อจะเจอคลิปหน้าพี่น้องจากวาสุวนาคนเก่าคนเดิมพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เห็นฝรั่งน้อยพี่น้องเนาะเห็นฝรั่งน้อยพี่น้องทาย บ่อยฝรั่งมันแบบว่ามักดินเนาะเล็กน้อยกำลังดินพี่น้องเนาะกำลังหากินข้าว กำลังอันนี้พี่น้องกำลังงอนกำลังไห้พี่น้อง พี่น้องเนาะข่าวว่าพี่กันได้พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องและขอบคุณครับเด้อพี่น้องที่เขาว่ารับชมและติดตามพี่น้อง
ถ่าย